สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวไปดูตำหนิจุดจ่ายตังเต่าสามรวยหลวงปู่หลิว นะครับ ว่าเราจะดูเก๊แท้และจุดจ่ายตังกันตรงไหนไปดูกัน นี่ครับ วันนี้ เราจะมาดูตำหนิจุดจ่ายตังเต่าสามรวยหลวงปู่หลิวปีสามหกนะครับ นี่ นะครับ สวยๆเลยนะครับ ผมมีด้วยกันสององค์นะครับ นี่ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า สององค์นี้มันเหมือนกันไหมอ่าตำหนิถ้าตำหนิมันต้องเหมือนกัน เป็นพระแท้มันต้องเหมือนกันครับ มีเหมือนกัน อันนี้จะสร้างปีสามหกนะครับ อ่า สร้างบล็อกเดียวตีด้วยกันห้าเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูตัวตัดตัวนี้ตัวเดียวเราสามารถตัดสินได้เลยครับ ทั้งห้าเนื้อได้เลย มีเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อสตางค์แล้วก็เนื้อทองแดงอันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันดับแรกมา หยิบพระมาครับ ส่องดูหน้าพระสังกัจจายนะครับ องค์นี้จะมีนิ้วมือติดหน่อยนะครับ อ่า จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่า ส่วนใหญ่เราจะเจอในเนื้อทองแดงนะจะไม่ค่อยมี นิ้วมือติดนะครับ เพราะว่าเป็นบล็อกสุดท้าย เป็นเนื้อสุดท้ายนะครับ ที่ที่ใช้ ตี ตีพิมพ์ขึ้นมานะครับ อ่า บล็อกก็เกิดการเสื่อมสภาพนะครับ เกิดการชำรุดนะครับ เพราะฉะนั้นนิ้วมือก็จะหายไปนะครับ จะไปคมชัดเนื้อแรกๆนะครับ อ่า นะครับ ดูหน้าพระสังกัจจายนะครับ อ่า จดจำใบหน้านะครับ จะต้องคมๆแบบนี้นะครับ หางตาจมูกนะครับ เม็ดประสกนะครับ แล้วมาส่องดูที่โค้ดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขยายที่โค้ดให้ดูนะฮะ นี่ครับ เราก็ส่องไปที่โค้ดนะครับ โค้ดจะต้องมีเส้นเสี้ยนขึ้นนะครับ เอียงโค้ดมานะครับ เอียงเหรียญมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กล้องไม่จับโฟกัส นี่นะครับ ข้างๆที่ มีรอยกดลงไปครับ มันจะต้องมีกระแสเส้นเสี้ยนขึ้นเห็นไหมครับ อ่า นั่นแหละครับ อ่า จดจำโค้ดนะไว้ให้ดีๆนะครับ อ่า เสร็จแล้วเรามาดูตัวตัดด้านข้างครับ นี่ เราไม่ต้องตีกล้องเราจะเห็นแล้วนะครับ อ่า ถ้าเราตีกล้องไป นะครับ เดี๋ยวซูมออกนิดนึง นี่ สามสี่ห้าบังบน สามสี่ห้าบังล่างนะครับ มีด้วยกันสองฝั่งนะครับ นี่ สามสี่ห้าบังบน สามสี่ห้าบังล่างนะครับ แล้วตัดฉีกแบบนี้นะครับ หูเหรียญเรียบตึงนะครับ นี่ หูเหรียญรุ่นนี้จะเป็นอย่างนี้เลย อ่า นะครับ พื้นผิวยันเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆกดมะละนะครับ อ่า กดมะละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกเหรียญหนึ่ง ดูซิว่ามันมีเหมือนกันไหมครับ นี่พลิกเหรียญออกมานะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ นะครับ อ่าซอง อันนี้เหรียญแรกนะครับ สามสี่ห้าบังบน สามสี่ห้าบังล่างนะครับ นี่ สามสี่ห้าบังบน สามสี่ห้าบังล่างนะครับ พลิกมาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ฝั่งด้านขวาขององค์พระนะครับ นี่ สามสี่ห้าบังบน สามสี่ห้าบังล่าง สามสี่ห้าบังบน สามสี่ห้าบังล่างนะครับ อ่า หูเหรียญนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูทีละองค์เลย นะครับ องค์นี้จะเป็นองค์แรกที่ผมส่องให้ดูนะครับ นี่ องค์นี้เป็นองค์ที่สองครับ นี่เหมือนกันเปียบนะครับ อ่า ดูแค่นี้พอครับ เต่าสามรวยหลวงปู่หลิวปีสามหกนะครับ เท่านี้พี่ๆก็จะไม่โดนเกแล้วครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ